สวัสดีจ้าท่านผู้ชมทุกท่าน เจอช่องสาวอีสาน Life in Sweden อีกแล้วนะจ้า มื้อนี้เปียวเซ็ตอีหยังน้อ อันพ่อบ้านเปียวแล้วไปได้ เต้าหู้นะคะ ขนาด สองร้อยห้าสิบ กรัมเนาะค่ะ เต้าหู้ต่างประเทศเขาจะขายเป็นชิ้นแบบนี้นะคะ สองร้อยห้าสิบ กรัม ลดราคาค่ะ เหลือแค่ สิบ ครูเนอะเนาะค่ะ ก็เป็นเงินไทยก็ สามสิบจุดห้าสิบ สตางค์เนาะค่ะเนาะนั่นแหละค่ะ สามสิบบาทจุดห้าสิบสตางค์ก็เล่น เปียวว่าจะเอามาซับกับกระดาษทิชชู่แห้งๆเสร็จแล้วเปียวจะไปทอดนะคะ ทอดเสร็จแล้วก็จะเตรียมเครื่องไว้ถ้าเฮ็ดแกง แกงกะทิให้พ่อใหญ่นะคะ เปียวก็จะใส่ผัก พวกหัวหอม แล้วก็บักพริก หยวกพริกแดงผักหยวก แล้วก็บักเขือเทศ แล้วก็ผักอันเคี้ยวใบเขียวเข้มเนี่ยค่ะ อ่าไว้ถ้าเฮ็ดให้พ่อใหญ่เรานะคะ นี่แหละค่ะคือชีวิตในต่างแดนของเปียวบ่ได้มีอีหยังเนี่ย perfect เลิศเลอหรอกค่ะกะเฮ็ดกับข้าวกับน้ำให้พ่อบ้านเนาะค่ะ เพื่อที่จะลดต้นทุนในการทำอาหารนะแม่ค่ะ อ่าแถวแถบที่เปียวอยู่บ่ค่อยมีอาหารให้เราได้กินนะแม่ค่ะอหย่างเราก็ต้องเฮ็ดเอง เปียวจะ มาเล่าถึงยุคสมัยเนาะค่ะเนาะ ยุคสมัยที่เปลี่ยนไปเนาะค่ะท่านผู้ชม แต่ ปัจจัยสำคัญ ในครอบครัวหรือว่าปัจจัยสำคัญในยุคสมัยนี้ก็ยังเหมือนเดิม มันคืออีหยังเนาะท่านผู้ชมมีความคิดเห็นเป็นจั่งใดสามารถเขียนคอมเมนต์ได้นะคะ สำหรับเปียวนะคะท่านผู้ชม ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปหลายนะคะ ตั้งแต่สมัยเปียวเป็นเด็กน้อยเนาะค่ะความยากจนนี่แหละค่ะ ก็มีผลกับชีวิตคนหลายอย่างนะแม่ค่ะก็แบบ ที่เปียวต้องมาอยู่ในเมืองนอกนี่ก็คือ คำว่า ความยากจนแล้วก็เงินค่ะท่านผู้ชม เงินนี่คือตัวตัวแปรสำคัญในชีวิตคนค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ที่ว่าถ้าเรารู้จักพอเพียง มันก็จะมีเอง มันก็จะหนีเอง แม่นค่ะท่านผู้ชมแต่ถ้ายุคเศรษฐกิจหรือว่าค่าครองชีพของเรา ถ้ามันบ่ สมดุลกันนะแม่ค่ะท่านผู้ชม อันนี้มันเป็นความคิดของเปียวเนาะ อ่าเปียวคิดว่ามันมันก็เฮ็ดให้คนเดือดร้อนได้เช่นกันนะคะ ท่านผู้ชมเบิ่งได้ตั้งบักหลายเนี่ยเดี๋ยวไปเอาไปทอด ทอดเสร็จแล้วก็เอามาใส่แกง นั่นแหละค่ะเฮามาคุยกันอาจจะดูซีเรียสเนาะค่ะแต่เปียวก็บ่ได้อยากให้ซีเรียสแต่เปียวเว้าสู่ฟังอะค่ะ อ่านี่แหละค่ะคือเหตุผลยุคสมัยมันเปลี่ยนไปหลายแม้กระทั่งกับ การใช้ ชีวิตคู่ร่วมกันนะคะแล้วก็มันก็จะมีเหตุผลหลายอย่างเหมือนกับการหย่าร้างเป็นหยังคือ เกิดการหย่าร้างหลายแถงสินะคะครอบครัวเปียวเองก็มีเนาะค่ะเนาะเรื่องราว เป็นคนใกล้โตคนในครอบครัว เวลาเรามีครอบครัวนะคะมันก็จะมีค่าใช้จ่ายตามมาหลายอย่างเลย เอ่อนี่แหละค่ะเป็นเหตุอีกเหตุผลหนึ่งว่าเป็นหยังเปรี้ยวจังบ่มีลูกเนาะค่ะเนาะ หนึ่งเลยค่ะเรามีครอบครัวเรามีลูกก็จะมีค่าใช้จ่ายตามมา แล้วการแยกย้ายกันไปทำงานผัวเมียไปทางเมียไปทางก็จะมีเรื่อง ตามมาสินะคะบางคู่ก็ต้องได้เลิกลากันนะคะแล้วก็ เหมือนเปรี้ยวสินะคะเปรี้ยวย้ายมาอยู่ในต่างประเทศนะคะเปรี้ยวก็ อยากมีเงินนะคะเพื่อที่จะไป support ทางเมืองไทยนะคะสิ่งหนึ่งก็คือความห่างไกลความแตกแยกห่างไกลความบ่ได้อยู่เป็น เป็นกลุ่มเป็นก้อนนะแม่ค่ะท่านผู้ชมโอ้เดี๋ยวเปรี้ยวไปลดไฟกันเด้อค่ะ เปรี้ยวหุงข้าวไว้นะคะ เปรี้ยวหุงเปรี้ยวหุงข้าวไว้นะแม่ค่ะมันก็จะเป็นกลิ่นหอมๆข้าวหอมมะลิเนี่ยค่ะ อ่าแฟนก็ซื้อมาให้นะแม่ค่ะกระสอบหนึ่งกระสอบสิบ สิบโล <laughs> บ่ได้กินข้าวมะลิโดนแล้วค่ะก็เลยแฟนก็เลยไปซื้อมาให้ทั้งข้าวเหนียว ข้าวเหนียวห้าโลแล้วก็ ข้าวสวยอัน สิบ สิบโลค่ะ <laughs> พอใหญ่แล้วรีตนไปบ่ได้กินข้าวโดน นะคะแล้วราคาเดี๋ยวเปียวจะมาเล่าให้ฟังต่อเนาะค่ะนี่แหละค่ะคืออย่างเช่น ข้าวจังซี่ล่ะค่ะเราก็ต้องใช้เงินซื้อแล้วก็ต้องของก็ต้อง import มาจากเมืองไทย อืม มันมีเรื่องหลากหลายอย่างตามมานะคะค่าครองชีพนะคะถ้าค่าครองชีพมันบ่สมดุลมันก็จะเฮ็ดให้ อ่า ปัญหาในครัวเรือนนะคะปัญหาในครอบครัว แตกแยกนะคะแตกแยกนี่รวมถึงบ่ได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันนะคะบ่ว่าจะเป็นคู่สามีภรรยาหรือว่าจะเป็นคู่ลูกลูกพ่อแม่ลูกจังซี่นะคะเปรี้ยวก็ต้องจำออกจากบ้าน ตั้งแต่เด็กน้อยจังซี่นะคะแล้วมันเห็นเฮ็ดให้เปรี้ยวเห็นภาพนะแม่ค่ะท่านผู้ชม เอ่อตอนเปรี้ยวเป็นเด็กน้อยเนาะไปจำบ่เคยลืมเลย น้า น้าก็ไปเฮ็ดงานแล้วก็หลานมาถิ่มไว้กับเฮาให้เฮาดูแลหลานจังซี่นะคะ อ่าคือความจำเป็นของครอบครัวเนาะค่ะเนาะแล้วก็ ญาติพี่น้องก็เป็นค่ะเขาก็ต้องไปหางานมาเลี้ยงครอบครัวมาส่งอ่ะผัวเมียก็แยกกันนะคะบางครอบครัวเพราะว่า ก็มีเส้นสายเส้นทางชีวิตต่างคนก็ต่างมีนะแม่ค่ะไปคนละคนละทางเนาะค่ะแตกแยกกันไป แล้วตัวเองเปรี้ยวเองตอนเป็นเด็กน้อยเนาะค่ะพ่อกับแม่ก็ต้องไปหาเฮ็ดงานก่อสร้าง แล้วมันเห็นแล้วมันทำให้เฮาแบบถูกปลูกฝังมาแบบว่าเปรี้ยวคิดหลายนะแม่ค่ะแบบว่า ผู้เฒ่า ครอบครัวก็ต้องไปหาเงินมาเพื่อที่จะมาเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานแล้วลูกหลานก็ต้องอยู่กับผู้เฒ่าบางคนก็ต้องอยู่กับปู่กับย่ากับยายจังซี่นะคะมันเป็นอีหยังที่เป็นเรื่องละเอียดอ่อนในความรู้สึกนะคะสำหรับเปรี้ยวเปรี้ยวก็อยากอยู่ในกับพ่อกับแม่สิอยู่นำผู้ใดดีดีปานใดก็ซ้ำก็บ่คือพ่อกับแม่เฮาจังซี่นะคะมันก็เลยเฮ็ดให้เปรี้ยวถูกปลูกฝังมาว่า เปรี้ยวขอมีลูกตอนเปรี้ยวพร้อมนะคะแล้วเปรี้ยวก็ขอมีครอบครัวตอนเปรี้ยวพร้อมนะคะ ในชีวิตของเปรี้ยวก็เลยบ่เคยได้แต่งงานแล้วก็ ก็ก็อยู่มาตลอดนะคะแล้วก็พอจะมีลูกเปรี้ยวก็รอรอคำว่ามั่นคง เปรี้ยวคิดว่าความมั่นคงมันจะเป็นรากฐานที่ดีสำหรับการมีคู่ชีวิตเปรี้ยวคิดแบบนี้นะคะ มันก็เลยทำให้คู่ของเปรี้ยวอ่า เปรี้ยวมาเจอแฟนก็ช้าเกินจังซี่นะคะแล้วก็ ในขณะที่เปรี้ยวเจอแฟนแฟนเปรี้ยวกับเปรี้ยวก็ยังเป็นศูนย์หมู่เฮาบ่ทันได้มีเงินหลายนะคะก็เลยเฮ็ดให้ อืมยังบ่พร้อมที่จะมีมีมีลูกจังซี่นะคะกว่าจะเก็บเงินซื้อบ้านกว่าจะสร้างฐานะขึ้นมาจนมาเลยไว้เปรี้ยวก็อายุสี่สิบเอ็ดเข้าไปพ่อใหญ่ก็ อ่าสี่สิบหก สี่สิบเจ็ดเปรี้ยวก็เลยมานั่งคิดทบทวนนะคะว่า โอ๊ย อีกบ่กี่ปีเฮาก็เริ่มอายุหลายแล้ว เฮาสิมีลูกตอนใดสี่สิบห้านี่ถือว่าผู้หญิงค่ะสี่ สี่สิบเอ็ด สี่ถึงสี่สิบห้านี่เปรี้ยวว่า หมดหมดแล้วนะคะหมดการที่จะมีลูกแล้วนะคะมันต้องมันเริ่มต้นนับศูนย์ใหม่แล้วก็ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปนะคะแล้วก็ เปรี้ยวกลัวที่สุดคือกลัวการแบบ เรื่องเงินเรื่องทองค่ะเพราะชีวิตเปรี้ยวขัดสนมาตั้งแต่เป็นเด็กน้อยนะแม่ค่ะถ้าการที่จะมีครอบครัวแล้วก็มีลูกเพิ่มขึ้นมาอีก มันก็เลยเฮ็ดให้เปรี้ยวแบบว่า คิดหลายนะแม่ค่ะท่านผู้ชมก็มีคนถามเปรี้ยวเป็นหยังคือบ่มีลูกเป็นหยังจังซี่นะเฒ่ามาสิเอาเงินใดใช้ผู้ใดสิเลี้ยงดูเฮา เปรี้ยวบ่ได้หวังตรงนั้นที่จะให้ลูกให้หลานมาเลี้ยงเปรี้ยวนะแม่ค่ะแล้วก็ เปรี้ยวบ่ได้ว่าไผนะคะเปรี้ยวพูดถึงตัวเองคือแค่โตเฮาเนี่ยค่ะต้องเฮาต้องหาเงิน support ทั้งบ้านแล้วก็ จะให้การกินเป็นอยู่ดีขึ้นจังซี่นะคะก็ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปหลายอย่างทุกอย่างเป็นเงินเป็นทองหมดนะแม่ค่ะถ้าการที่เฮาจะมีลูกแล้วลูกเฮาก็ต้องมา ต่อสู้อิหยังอีก <laughs> เปรี้ยวคิดเยอะไปหรือเปล่าก็บ่รู้นะคะแล้วก็ เปรี้ยวก็เลยคิดว่า เฮาหางานหาเงินไว้ดูแลเจ้าของตอนที่เฮาอายุหลายขึ้นดีกว่าแล้วก็ ยุคสมัยมันมันเปลี่ยนไปหลายนะแม่ค่ะเปรี้ยวก็มาเว้ามาคุยให้เนาะค่ะเนาะผู้ใดมีความคิดเห็นจั่งใดก็สามารถเขียนคอมเมนต์ได้เด้อค่ะ เปรี้ยวก็ มาคิดวิเคราะห์อันยุคสมัยของอัน ปัจจุบันนะคะว่ามันมันมันเปลี่ยนไปหลายแล้วก็ ค่าใช้จ่ายมันบ่ balance กับยุคสมัยนี้นะคะมันแพงทุกสิ่งทุกอย่างเปรี้ยวโทรไปหาหมู่หมู่ก็อยู่เมืองไทยตอนนี้เนาะค่ะ กับข้าวกับน้ำแพงแพงเท่าเพื่อนเพื่อนเพื่อนมาเล่าให้ฟังนางไปอยู่กับลูกสาวนางตอนนี้ เดี๋ยวนางก็กลับมาสินะคะ มันคล้ายๆกับว่าเฮาอยู่เมืองนอกนี่ค่ากินค่าอยู่อย่างน้อยว่าแพงปานใดมันก็ยัง balance กับอัน อ่าเงินที่เฮาได้นั่นแหมค่ะค่าน้ำค่าไฟอิหยังซี้นะคะแต่เมืองไทย เป็นไปอีกแบบหนึ่งเป็นรายต่างซี้นะแหมค่ะก็เปรียวคิดฮอดเมืองไทยนะคะเปรียวอยากกลับไปอยู่เปรียวถึงต้องวางเริ่มวางแผนตั้งแต่ตอนนี้นะคะแล้วก็ มาเฮ็ดช่องนี่นะคะเพราะอย่างน้อยก็ยังได้เป็นอาจจะมีค่ารายได้ในอนาคตแล้วก็ เอ่ออาจจะเฮ็ดธุรกิจอิหยังเพิ่มเฮาบ่รู้เนาะค่ะในยุคในสมัยต่อไปแล้วก็ อาจจะเป็นอยู่บ้านสวนนะคะอีก สามสี่ ปีในข้างหน้าไปห้าปีก็ว่าไป เดี๋ยวก็อาจจะ เอานักท่องเที่ยวไปเที่ยวไปอิหยังจั่งซี้นะแหมค่ะเปียวก็คิดไว้หลายอย่างนะแหมค่ะ คือ เปียวอยากทำงานแต่ในขณะเดียวกันเปียวก็อยากเลือกที่จะทำงานที่เปียวได้ใกล้ชิดครอบครัวนำจั่งซี้นะคะตอนนี้สี่สิบเอ็ดแล้วสินะคะมาใช้ชีวิตอยู่ในต่างประเทศนี่ก็ ไปไปกลับกลับมามาอยู่วนเวียนในต่างประเทศในยุโรปนี่ก็ยี่สิบปีแล้วค่ะท่านผู้ชมมันเริ่มแบบ อิ่มนะไหมคะอิ่มโตแล้วเริ่มเริ่มวางแผนอนาคตว่าอีกห้าปีสิอยู่ตรงใดนะคะ เริ่มวางเป็น step ไว้แล้วสิคะแต่ว่าความฝันมันก็ยังอีกไกลเนาะค่ะเนาะแต่ว่าก็ใช้ชีวิตทุกวันเนี่ยให้มีความสุขเนาะค่ะ แล้วกับปัจจัยสำคัญในชีวิตเฮาเลยก็คือเงินค่ะถ้าเฮามีเงินเฮาสามารถ support อิหยังได้สบายนะคะแล้วก็ ช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือเพื่อนๆช่วยเหลือญาติๆช่วยเหลือ คือ คือเงินนะคะท่านผู้ชมเฮาสามารถใช้ชีวิตพอเพียงได้ถ้าเฮามีเงิน เพียงพอในธนาคารถ้าเฮาบ่เป็นหนี้เป็นสินแล้วก็ ในขณะที่เฮาหยุดงานเฮามีเงินไหลเข้ามาหรือว่ามีเงินเพิ่มยอดขึ้นจังซี้นะคะสำหรับเปียวไปว่ามันเป็นอย่างที่ดีนะคะเปียวเลยลอง เฮ็ดหลากหลายอย่างสินะแม่ค่ะหนึ่งเลยเปียวก็เฮ็ด YouTube สองเปียวก็ขายของขายพวกของกินแล้วก็ อ่าอยู่ร้านน้ำชาอย่างซี้นะคะแล้วก็ขายชานะคะเพื่อสุขภาพแล้วก็ ในอั่น ร้านก็อ่านวดนะคะนวดแล้วก็ ขายของ ในออนไลน์เนี่ยน้อยๆจังซี้นะคะแต่ตอนนี้ก็บ่ทันได้เพิ่มเติมอิหยังหลายแล้วก็เก็บเงินไว้เล่นหุ้นเล็กๆน้อยๆจังซี้นะคะบ่ได้เล่นหุ้นที่แบบว่าแพงอิหยังนะคะไปเล่นหุ้นแบบสะสมนะแหมค่ะแล้วเปียวก็ กำลังมองหาอีกกำลังโฆษณากับลูกค้านะคะว่าอนาคตเปียวสิเฮ็ดเกี่ยวกับอิหยังเปียวอยากเฮ็ดเกี่ยวกับท่องเที่ยวนะคะเปียวก็โฆษณาลูกค้าไปเรื่อยเว้ามาอยู่นี่เป็นปีสองปีแล้ว เปียวเลยบอกลูกค้านะคะว่าเปียวสิเฮ็ดอิหยังนะคะเปียวอยากเกษียณอายุก่อน อ่าก่อนที่เปียวจะอายุหลายไปกว่านี้จังซี้นะคะเปียวอยากเกษียณอายุแล้วก็อยากทำงานไปด้วยแล้วก็ ท่องเที่ยวไปด้วยแล้วก็ อยาก ไปเมืองไทยด้วยจังซี้นะคะเปียวก็เลยมีความฝันนะคะแต่ความฝันของเปียวนะคะมันก็ต้องใช้เงินนะคะนี่แหละคือเหตุผลปัจจัยว่าเปียวออกมาเฮ็ด YouTube เฮ็ดหยังเปียวออกมาเล่าเรื่องนั้นเรื่องนี้เฮ็ดหยังจังซี้นะคะ มันก็คือการทำงานแบบหนึ่งของเปียวนะคะ เปียวมองอนาคตไว้ว่าเปียวอยากเฮ็ดเกี่ยวกับอีหยังสินะคะเปียวก็กำลังสานฝันตัวเองแต่บ่รู้ว่าจะเป็นจริงหรือเปล่าเนาะค่ะเนาะเพราะยุคสมัยมันเปลี่ยนไปมันก็ต้องใช้เงินแล้วก็ ใช้ หลายสิ่งหลายอย่างใช้ ใช้โฆษณาใช้ คนรู้จักเฮา แล้วก็เป็นที่รู้จักเป็นที่ยอมรับจังซี่นะคะอย่างทุกอย่างนะคะ <laughs> เปียวก็มาเล่าให้ฟังเนาะค่ะเนาะนั่นล่ะค่ะผู้ใดมีความคิดเห็นจังใดก็สามารถเขียนคอมเมนต์ไว้ เป็นแนวทางได้นะคะ เปียวก็มาเล่าเมาท์มอยให้ท่านผู้ชมฟังค่ะชีวิตในต่างแดนแล้วก็ความฝันของเปียวคืออีหยังแล้วก็ยุคสมัย ทุกสิ่งทุกอย่างตั้งแต่ตอนเปียวเป็นเด็กน้อยแล้วก็ปัจจุบัน ในปัจจุบันเนี่ย อีหยังที่ ที่มีความจำเป็นในชีวิตของเฮาเปียวก็สรุปให้ฟังคือเงินค่ะ เงินนะคะเงินบันดาลในทุกสิ่งทุกอย่างนะคะบ่ว่าจะเป็นยุคสมัยใดนะคะแต่ในที่สุดแล้วเฮาก็หาเงินมาเพื่อ อ่า ดูแลคนในครอบครัวแล้วก็ ไว้ดูแลตัวเองในอนาคตนะคะแต่การใช้ชีวิต แบบพอเพียงนะคะอยู่กินแบบพอเพียงเป็นเรื่องที่ดี ในอนาคตนะคะนี่คือความฝันของเปียวแต่ว่าด้วยเรื่องพอเพียงมันก็ต้องมีเงินสำรอง เพื่อที่จะดูแลสุขภาพเฮาในอนาคตนะคะถ้าเฮาใช้ชีวิตแบบพอเพียงบ่มีหนี้มีสินและมีเงินเก็บไว้จักเล็กน้อยไว้ถ้าใช้ตอนเฮาบั้นปลายอายุเยอะจังซี่นะคะ ก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะนี่แหละเปียวถึงออกมาหาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ขอมาคอยเบิ่งนะคะว่าความฝันมันจะเป็นจริงบ่ไปกับโมโนไปเรื่อยนะคะท่านผู้ชมเปียวขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่สนับสนุนเปียวตลอดเวลานะคะดูแลสุขภาพด้วยนะคะบ๊ายบาย